Tawan Sunshine ว่ะเฮ้ย
ดูการซักซ้อมของพี่แบมกับครูใหม่ครับผม นี่
ครั้งหนึ่งในช่วงท้ายของกิจกรรม
โย ก็
นะครับ
วันนี้นะครับก็
โอ้โห
ตรง
ขอให้กิจการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโรงเรียนวัดอุดมรังสีจงเจริญ
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ Tawan Sunshine อีกแล้วนะครับ เราต้องบอกครับว่าวันนี้นะครับที่โรงเรียนวัดอุดมรังสีนะครับมีกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาครับ ไม่ได้มีแค่วันเดียวนะทุกคนก็ มี4วันครับก็4วันแบบไปกลับไม่ได้มี ค้างคืนไม่ได้มีกิจกรรมมาชนไปอะไรก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากิจกรรมทั้ง4วันนี้จะมีอะไรบ้างเด็กก็กำลังจะเข้า ห้องประชุมนะครับเพราะว่าเปิดกองเสร็จแล้วเมื่อกี้ไปดูกัน ตามระเบียบพัก
กองเคารพธงชาติ
นี่ก็เป็นทีมงานผู้ช่วยวิทยากรของเราครับ พี่ใหม่ครับ <laughs> ดูสิครับ นี่ พิธีกรวันพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
นอนไม่หลับคืนนี้
นอนไม่หลับเลยฮะ พิธีกรประจำวันนี้ รู้สึกหนักใจไหมพี่หนักใจไหม
สบาย สบายสบายครับ
สบายสบายนะมัน
ผม
ไม่ค่อยเยอะนะ
วันที่3ไม่เท่าไหร่แต่ผมหนักใจแทนวันที่4ครับเพราะว่า
ต้องสรุปด้วย
เขาต้องสรุปทุกอย่าง
โอ้โห วันที่4สรุปทุกอย่าง
แต่พอดูชื่อแล้วก็โอ้หายห่วงครับเขามีประสบการณ์
ลูกเสือภาคพื้นมหาสมุทรแปซิฟิกแอตแลนติก
อินเดีย
อินเดีย เมดิเตอร์เรเนียน
ครบทุกทวีปครับ
ก็ เป็นทีมงานคอยช่วยเหลือวิทยากรหลักครับอีกทีหนึ่ง จัดสถานที่เป็นไงบ้างพี่โอเคไหม
ก็โอเคครับ
โอเคเนาะถือว่าไม่แบบไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเท่าไหร่นะ
ครับก็คือ ลูกเสือเป็นเรียบง่ายครับ
เรียบง่าย
เรียบง่าย
อยู่ง่ายกินง่าย
อยู่ง่ายกินง่าย
พี่นุ นี่
ปิดไปหมดแล้วนะครับ
เฮ้ยพี่ตอน
<laughs> อันนี้เป็นการซักซ้อมนะซักซ้อมเปิดกอง กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาสำหรับวันแรกนี้
อีกครั้งหนึ่งในช่วง
ก็ วันนี้นะครับก็
โอ้โห
เราได้มา
เป็นโรงแรกไหมครับของกทม
เป็นโรงเรียนแรกครับของกทมก็อาจจะมี บางอย่างที่แบบตะกุกตะกักบ้าง
ผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง
ด้วยกระบวนการทางลูกเสือเนี่ยอาจจะมีขั้นตอนวิธีการที่
ใช้ระบบหมู่ตลอดนะครับไม่ว่า
ครับก็ต้องปรับแล้วก็พัฒนากันต่อไป
ห้องน้ำนะห้องน้ำไม่ไประบบหมู่นะ
ขอดูป้ายชื่อผมชอบป้ายชื่อมากเลย
ตอนนี้
ไปเอาไม้จากที่ไหนครับมีที่มาที่ไปไง
เป็นต้นมะขามที่ตัดมาจากเทือกเขาปักธงชัยครับ
โอ้โห เป็นต้นมะขามเนี่ยคือไปเหลามาเองเลยใช่ไหม
ครับไปเหลามาจากต้นเลย
ครับนี่ก็เป็นพี่แบมครับนี่แม่สาวของเรา <laughs> แม่สาวเสือ
อันนี้ลงช่องใช่ไหมลงช่องต้องร้องเพลง
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ๆสำหรับการ ได้เป็นวิทยากร
สดชื่นกิจกรรมดีๆแบบนี้ควรจัดสัก3 เดือน
โอ้โหครูวุฒิชัยพูดแล้วนะครับว่าสัก3 เดือนรู้สึกยังไงบ้างครับครูแอมครับ กิจกรรมจิตอาสาครั้งนี้
รู้สึกว่า เป็นกิจกรรมที่น่าสนุกมากเลยค่ะน่าจะจัด
น่าสนุกแต่คุณไม่เข้าในนะ
อยากมาอยู่ข้างนอก น่าจะจัดไป
สนุก
จัดแบบทั้งเทอมเนาะ
จัดทั้งเทอม
ทั้งเทอมไม่มีการเรียนการสอน
ใช่
ใครที่ดูไว้นะครับก็เรียนเชิญมาเชิญสอง พี่ๆ3คนนี้ได้นะครับผม
เรียนวิทยากรรับเชิญได้นะคะ
ครับ
จะกู้
นี่
วัดดมยืนหนึ่งวัดดมยืนหนึ่ง
นะครับตอนนี้เราก็ออกมา <laughs> ซื้ออะไรนะพี่
ซื้อเครื่องหมายกับสายนกหวีด
ซื้อเครื่องหมายกับสายนกหวีดนะครับก็ท่านผอฝึกสั่งมาให้แล้วหลักๆงานของเราหน้าที่ของเราก็จะมีประมาณนี้ครับก็คือจะคอยอำนวยความสะดวกให้กับวิทยากรหลักอยู่แล้ว เพราะเราเป็นแค่วิทยากรเสริม จะมีที่รู้ๆหน่อยก็เป็นรองนุเนี่ยนะครับที่ จะเทียบขั้นกับวิทยากรหลักศึกษาพันธ์อ้อมน้อย โอ้โหพี่เอ้ย ดูเขาเตะเนี่ย ไปที่ชั้น3นะครับอุปกรณ์ลูกเสือ
อุปกรณ์ลูกเสือ
ไหนพี่ดูของหน่อยครับ อันนี้ของ
ได้มา3อย่าง3ชิ้น
นี่คือสิ่งที่ท่านผอฝากซื้อมา
ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับกองตรง ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพขอน้อมนบบาทบง พระสงฆ์ศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือ มา ทรงอุตสา อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธวุฒิ ไกร
นี่ก็เป็น โอ้ย เขา นันทนาการยังไงเนี่ยไม่ไปอ่ะ
11 โมงแล้ว ตอนแรกบอกไม่มีกอง
อ๋อไม่มี
ผมก็คิดว่าต้องเต้นแห้ง
เต้นไงเต้นแห้งเต้นไง
ไม่มีเพลงต้องเอากองเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาของก่อน
โอเคโอเค
ขออนุญาตถามก่อนนะครับ เราเคยได้ยินมาโดยตลอดเลยคำว่าจิตอาสาจิตอาสา จิตอาสาในความคิดของพวกเราเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย คืออะไร ตอนนี้ให้นักเรียนคิดก่อนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะนับ1ถึงเช้า คุณครูจะนับ1 ถึง 5จากนั้นจะเดินถามแล้วก็จะสุ่ม
ตบมุกไม่ทันทีรันเลย
ต้องบอกว่าฝ่าย ตบมุกนี่คือตบมุกไม่ทันเลยว่างั้น
ต้องโทรให้
คือปล่อยมาเป็นยังไงเป็นระยะเป็นชุดๆ
ละลอกละลอกเนี่ย คือต้องโทรให้น้องลงมา ตบมุกครับผมโอเค
วันนี้มีอุปกรณ์เยอะพี่
hi-hat กองทองแล้วก็กุ้งกิ้ง
นี่อะไรนะ
กุ้งกิ้ง
อันนี้เป็นการซักซ้อมนะครับ
2 วันมาแล้ว3 วันวันนี้ที่3ได้ความรู้
คุยกับใครดูดิ
เกี่ยวกับเรื่องของ
ต้นไม้
ยินเนี่ย
รายงานกับต้นไม้อะ
ไม่มาแล้วมาแล้ว
ก็ เขาเปิดกองกันนะครับเปิดกองอะไรเสร็จแล้ว ก็แอบมากินข้าวกัน ยกถาดได้ไหม
ตบไป ที่ ไม่ดีกว่าเดิมภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับ เรื่องเนื้อหาในวันนี้ ก็
เอาใหม่ตบลิง ตบลิง ตบม้า ตบคน ตบคน บางคนมองเพื่อนข้างๆแล้วนะ ตบคนตบคนก็มีกี่ขา ตบคน ตบม้า ตบยุง ตายเลยครับตบ
โอ้ยกลุ่มนี้ครับตั้งใจมากเลยครับเอาทุกคน bye bye กล้องกันเร็ว
มีหนวดค่ะ แม่ ลุงหนวด
ตอนนี้พอบอกว่าจะมีคะแนนให้ด้วยนะครับ
จะหล่อเท่อะ จะหล่อเท่ ได้จะเกิดกับเขา
มีอะไรอีกไหม เลือกตั้งไหมพลเมืองที่ดีอ่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ เด็กๆแล้วเห็นเด็กไหมครับ
กำลังระดมความคิดกันในการทำงานอย่าง
สุดยอดนะ ขอสักหนึ่งมุก คือต้องบอกว่าผมรอถ่ายพี่ตบมุกเนี่ยจับทางยากมากเลยไม่รู้จะปล่อยมาตอนไหน ปล่อยทีละรอบละรอบเลย ครับตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงบ่ายเราก็ออกมาซักซ้อมการแสดงในวันสุดท้ายเป็นแก๊งโชว์นะครับนำทีมโดยคุณครูเอกครูเอกครับแนะนำหน่อยว่าวันนี้เราจะแสดง
วันนี้นะครับเราก็จะมีการแสดง ในบทเพลงศึกบางละอังคาร
เฮ้ย บางอะไร
บางละจันนะครับพอดี
ตอนนี้ก็มีเป็นทีมครูผู้หญิงนะครับผม
นะครับก็มี
ซักซ้อมดาบกันไป
ดาบ
พี่โส
ที่ไหนเนี่ย
รู้สึกไงบ้างครับกับการแสดงครั้งนี้
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ได้รับเกียรติให้มาร่วมแก๊งโชว์นะคะในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณทีมงานนะคะขอบคุณค่ะ
ก็มีน้องๆฝึกสอนนะที่คอยให้ ความดูแลซักซ้อมเตรียม อุปกรณ์ให้ด้วย นี่คุณเจมส์ครับควงดาบช่วยแล้วอันนี้ระบบเป็นอะไรครับ
โอ้เป็นพานนะ
เฮ้ยพานยังไงพี่
พานจระเข้
ไหนทำให้ดูดิ
พังงาพังงาอย่างเงี้ย หัวเข้าไปเนี่ย
โอ้ยดูพ็อปเลย
ประมาณนี้
อันนี้ทีมน้องที่เตรียมการแสดงให้ครับ ครับน้องทักทายกล้องกันเร็ว โอ้โห
เหนื่อยใจไหมคะ เหนื่อยค่ะ
ดูการซักซ้อมของพี่แบมกับครูใหม่ครับผม นี่
ยังค่ะยังค่ะยังค่ะ ยังค่ะ
จำสิจำ
มี ประธานผู้ทรงเกียรตินะคะ มาควบคุมการแสดงนะคะ แล้วก็ผู้กำกับนะคะ ที่เป็นผู้มีประสบการณ์มากกว่า 50 ปี
ตอนนี้ก็วิทยากรประจำวันครับได้เรียก ลูกเสือ มาทำการเปิดกองครับ นี้เป็นหมู่บริการครับ ชักธงชาติ เป็นวันที่3เนี่ยเด็กๆน่าจะได้เห็น เพื่อนๆเป็นตัวอย่างนะ ก็ ซักซ้อมมาอย่างดี พี่ตาก็เป็นวิทยากร
ให้เวลาในการเปลี่ยนชุด 5 นาทีพอนะครับ แล้วก็พบกันที่ห้องประชุมนะครับนั่งตามหมู่ เวลา 8:35 นาทีนะครับ กองตรง กองแยก
โอ้โหสุดยอดนะ เป็นไง
เหงื่อท่วมแล้ว
เหงื่อท่วม
นี่ตาผมนะเนี่ย
เทรนมาลืมหมด พอเทรนให้ลืมหมดนะ
กูสิไม่เทรน
กองรบธงชาติ ตรงนี้
อ๋อ
กองรบธงชาติตรง
พี่ไปกดตีตรงข้างตา
พอเขาบอกอยู่ พอเทรนมาลืมหมดเลย สวัสดีครับ
เราฟังพรุ่งนี้ดีกว่า
ทีมงานการเนี่ย ไหนรองเท้าผมอ่ะ
อยู่ไหนวะ
อยู่นู้นครับ
แล้วนี่อะไรเนี่ยพี่อะไรเยอะเนี่ย
ผมไม่เอามา
ขอบคุณมากไปเจอที่ไหน
เดี๋ยวก่อนดิที่บ้านก่อน
เอ้ย
ผมคนเนี้ย
เฮ้ยโอ้โห
ผมไปเอามาจากห้องรอง
โคตรเข้ม
ผ่านการประเมินครูผู้ช่วยแล้ว ตั้งแต่เป็นครูคศหนึ่งผมไหว้ไม่เคยรับไหว้ผม
เฮ้ยทำไมเป็นคนเงี้ย
ผมจะเอารูปเนี่ยไปลงหินอ่อน
นี่หาแน่นอนมาแล้วคนนี้ทักทายกล้องหน่อย
ขอเสียงหน่อยดูรูป
นี่โอ้โห พี่สิผมอยากฟังเสียงคนเนี้ย
พัฒนาอย่างเข้ม
ทำเสียงคนนี้ดูหน่อย
สวัสดีครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
ผมอยู่ตรงสี่ครับ
โอ้โห
ครับ
เอาเราไปถือทำไมล่ะคืนดิ
นี่เอามาให้ดูพูด
ส่วนวิทยากรพรุ่งนี้เช้านะคนต่อไปก็คือเจมส์เจมส์แบบรู้สึกไงเฉยๆใช่ไหมเพราะว่ามันคุ้นเคยเนาะ
โอ้ยธรรมดามากเลย
นี่ธรรมดามากเลย ผมเนี่ย ผมจะงอยมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้กล้องเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ซ้อมเสียงซ้อมเสียง
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไป
พรุ่งนี้เจมติดภารกิจต้องเป็นพี่นุอ่ะ
โอ้โห
พรุ่งนี้ผมอาจจะติดภารกิจ
ถ้าเป็นพี่คนนี้เปิดกองเป็นไง
เสียงกลางนี่
สบายนะ
เสียงมหาอำนาจ
กองเฮ้ยโอ้โห ต้องถอยอ่ะต้องเอากล้องถอยมาเลย
ไม่งั้นเขาไม่จัดไว้วันเสาร์เพราะว่าไม่มีเด็กอยู่ข้างๆไง
ตอนเนี้ยโรงเรียนแฟนพี่แม่ง
ทำไมครับ
โควิดระบาดเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเสี่ยงหรือเปล่าวันนี้เขาไปซ้อมกัน
เมื่อคืน
เสี่ยงดิไม่เป็นไร
เมื่อคืนเห็นพี่ตาบอกว่านอนไม่หลับใช่ไหม
ต้องถามแผน
ไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยมีลิ้นไก่ในกระเพาะ
โอ้โห เอาวะ มานะครับ กิจกรรมของเราเป็นยังไงบ้างครับแบบ รู้สึกไงบ้างพี่
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
วันที่3
วันที่3
แต่อย่าเข้าใกล้กันเพราะว่าตอนนี้ชุดไม่ได้ซักมา3 วันแล้ว
ก็บอกว่า
เริ่มออกกลิ่นเริ่มออก
ผมเนี่ยใส่แค่2 วันครับแต่ว่าวันนี้วันที่3หัวหน้าใส่มาตั้งแต่วันแรกใช่ไหมพี่
ตั้งแต่วันแรกครับ
โอ้โหชุดแบบ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้วัน
พรุ่งนี้วันหนึ่ง
เกลือขึ้นแล้วอ่ะ
เกลือขึ้นแผนที่เริ่มปรากฏเดี๋ยวจะเดินทางไกลแล้วแผนที่เริ่มปรากฏ
โชว์เป็นไงบ้างครับพี่วันที่3แล้ว
ก็วันที่3นะคะก็ ยังโอเคอยู่นะคะ
โอเค
ก็ได้รับมอบหมายก็ต้องดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่นะคะ
ต้องบอกว่าพี่โสนี่คือเป็นแม่งานคนหนึ่งครับเป็นหลักๆที่พวกผมจะคอยปรึกษาตลอดแล้วซ้อมท่าเต้นเป็นไงครับเมื่อวาน
โอ้กลับไปปวด เนื้อปวดตัว
แสดงว่าไปซ้อมมาแน่เลย
ไปซ้อม ด้วยระยะเวลาแค่แป๊บเดียวในการซ้อมก็อาจจะต้องมาทบทวนใหม่ว่าเราจะต้องแบบเป๊ะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หาเวลากันแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมสำรวจโรงเรียนนะครับเด็กๆก็จะมาสำรวจนักเรียนทักทายกล้องกันแล้ว
เราก็จะมี
อันนี้สำรวจอะไรครับเนี่ย สำรวจอะไรครับ ลานวัด
กำลังคิดโครงการแล้วสำรวจเสร็จแล้ว
โอ้โหคิดโครงการสำรวจเสร็จแล้วอ่ะเป็นไง
คนเก่ง
โครงการอะไร
เด็กๆทุกคนนี่ขยันมากบอกว่าน่าจะมีสักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมลูก นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่สำรวจบริเวณลานต้นโพต้องบอกว่าพื้นที่สำรวจทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในโรงเรียน แล้วก็เราก็มาดูความเรียบร้อยครับว่าวิทยากรประจำหมู่แล้วก็เด็กแต่ละหมู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างไปดูครับอันนี้เป็นพี่โสดูแลกลุ่มนี้
เด็กๆเนี่ยได้รับมอบหมายให้จากผู้อำนวยการฝึกว่าให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเขียนโครงการ1โครงการนะคะเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาชุมชนนะคะเป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชนโดย ให้ครูพี่เลี้ยงเนี่ยช่วยดูว่าเด็กกลุ่มเราเนี่ยสนใจอะไรบ้าง โดยในกลุ่มเอกาทศรสก็คิดว่าเขาจะทำโครงการโรงเรียนสวยด้วยมือเรานะคะ
โรงเรียนสวยด้วยมือเรา
โรงเรียนสวยด้วยมือเราโดยการเลือกพัฒนาจุดนี้ค่ะทั้งเรื่องของ ห้องบรรยากาศสีเขียวทั้งเรื่องของ การดูแลเรื่องของความสะอาดนะคะก็ได้รับ ข้อมติว่าจะทำโครงการอันนี้นะคะเดี๋ยวก็รอดูเวลานำเสนอนะคะว่าเขาจะทำออกมาในลักษณะไหนนะคะเดี๋ยวให้เขา ร่วมกันทำงานก่อนนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับกลุ่มพี่ทิพย์นะครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ธีรพงศ์นิดนึงธีรพงศ์รู้สึกไงบ้างครับกับการทำโครงการสำรวจนี้ลูก
รู้สึกเหม็นมากเลยครับ
รู้สึกฟิน กินเป็นมาก
เหม็นอะไรครับเหม็นอะไรครับ
เหม็นบุหรี่
เป็นบุหรี่ครับ
อ๋อนี่แหละก็จะเป็นจุดพื้นที่ที่เราจะต้องพัฒนาและอาสาแก้ไขกับมันใช่ไหมแล้วเราโครงการอะไรครับกลุ่มนี้
ใช่ครับ โครงการ ห้องน้ำพิเศษทำด้วยตัวเราเอง
ห้องน้ำพิเศษทำด้วยตัวเราเอง
ครับผม
ก็บอกว่าน้องเขาทำจริงนะครับแล้วน้องเขาบอกว่าชอบมากกิจกรรมนี้อยากมีสักเดือนหนึ่งใช่ไหมลูก ไม่ใช่ได้สภาพในวันนี้เป็นไงครับ
ก็
ทั้ง3วันที่ผ่านมาการคุมเครื่องเสียงยากง่ายยังไงบ้าง
มัน
โอเคแล้วทีนี้
โอเค
ครับต่อไป
ให้กูพูดเลย
ขอแบบพอเปิดแบบ Tawan Sunshine หน่อยฮะ
เปิดไงวะ
Tawan Sunshine โอ้โหเนี่ย
กูต้อง
เชิญพบกับช่อง Tawan Sunshine
ไอ้เหี้ย ไม่ได้แบบว่าไว้หน้ากูเลยอันนี้มึงอ่านอะไรเหรอเริ่มแล้ว
อ่ะเริ่มแล้วครับผม
เร็วขนาดนี้แล้วรายการ
อย่างนี้ครับพี่เรียวๆเลยแบบว่าคนดูก็ชอบเรียวๆไม่ต้องเตรียม
เหรอ โอ้โหตายห่าเลย
เรียวมาถึงอะไรครับ
เอาใหม่
เลียวเฮ้ย
เริ่มใหม่ครับ1 2เริ่ม
Tawan Sunshine ว่ะเฮ้ย
เอ๊ พอเป็นไงบ้างครับคิดถึงพวกผมไหมครับ
คิดถึงทุกวันทุกคืนทุกวินาที
โดยเฉพาะใครครับ
โดยเฉพาะท่านรองนุ
โอ้โห เอาไปไหนไปไหน
คิดถึงทุกวัน ที่อยู่โรงเรียนวัดมหาธาตุเขตพระนครเนาะว่างๆก็ไปเยี่ยมหาได้นะ
ครับ โรงเรียน หาได้
ตอนนี้โรงเรียนต้องการการสนับสนุนเยอะมาก
ครับผม ต้องบอกว่าท่านก็เป็นรองผู้อำนวยการนะครับที่โรงเรียนวัดอุดมรังสี
ครับเป็นพี่ดีกว่า
เป็นพี่
เขาไปแล้วไง
จริงครับพี่
ตอนอยู่ที่นี่
เรียกได้หมดเรียกทุกอย่างได้หมดยกเว้นเลยนะครับ
ได้ ยกเว้นไอ้จุด
ก็คิดถึงท่านผอก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายเก็บไว้ครับ
คิดถึง พวกเราทุกคนมีศักยภาพครับทุกคนเลยนะทีมงานวัดอุดมเนี่ยจากใจเลยนะอันนี้ไม่เฟกเลย
ครับ ครับ
ทุกคนทุ่มเทครับรักษามาตรฐานของตัวเองเพื่อพัฒนามาตรฐานโรงเรียนต่อไปเนาะ
ครับ
ครับพี่จะรอดูความสำเร็จของน้องๆทุกคนครับขับรถให้มองทางเนาะ
ครับ
แต่ถ้าอ้างว้างอ่ะให้มองพี่
โอ้ยเฉียบ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ยอมเสียสละชีพตนเพื่อ อนาคตของ ลูกหลานในภาคภายภาคหน้านะครับขอบคุณครับ
ไฟลุกเจ้าแดนไทย ไทยรบตนสุดใจขาดดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละสิ้นแรง เสียชีพไปเสียสิ้น ชื่อก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ยั้งยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงที่ด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือนมอดมวย หมดสิ้นสกุลไทย ปรบมือ
ตอนนี้นะครับก็เป็นการปิดกองวันที่4ครับวันสุดท้ายแล้ว โดยมีท่านรองวิษณุนะครับ หรือว่าพี่นุของเรานั่นเอง
นัดหมู่บริการสวดมนต์
เป็นคนปิดกอง ดูแบบ ฉมังขึงขัง
นัดหมู่บริการชักธงลง
และแข็งแรง
ถอดหมวก หมู่บริการนำสวดมนต์ หมู่บริการส่งตัวแทนชักธงชาติลง กองเคารพธงชาติ
รับลงเลยลูก รับลงเลยครับ อ่ะกอดอกขวาทับซ้ายกอดอก ทางนู้นทางหลังไม่ติดกันเลยนำนะขวาทับซ้ายที่มือ
ใจรักสมัครสมาน ร่วมมิตรจิตชื่นบานสรางเนื่องอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุก
ประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ใจ ประสงค์มีใจภักดีและพระชสยาม พร้อมพึงจับมือเดียวยามจะเย็นเห็นง่ายก็ได้ วาง ทั้งความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นำก็จะเอากายที่อันตรายจะขัดขวาง พระรองพระเดชก็จะกัตเวทิคุณพระกรุณา อันความคมเดียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดืองแดนดิน อันความพรมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี นะครับเราจะชัยโยพร้อมกัน
ต่อไปจะเป็นการโยนหมวกนะครับผมเป็นการแสดงว่าสำเร็จหลักสูตรแล้ว
โยนะ ไป ให้สูงที่สุดการที่รวมกันได้และสูงสุดแปลว่ากิจการลูกเสือในว่าดม เจริญก้าวหน้า ไม่หยุดนิ่ง แหลมคมเปรียบเสมือนจุดศูนย์รวมของเราแน่นอนอย่าลืมนะครับโยที่3จึงจะโยนนะจ๊ะพี่น้อง เตรียมตัวก้าวมาหน้าก้าวเท้าขวามาหน้าส่งพลังไป
เอาละครับเตรียมตัวครับ
ไทยโย ไทยโย ไทย เก่งมากไทย
ของเรา
ขอบคุณครับ
บรรยากาศในการเลิกจบหลักสูตรนะครับ ก็จะแบบอารมณ์ครื้นเครงและสนุกสนานอย่างนี้ครับ
หลังเสร็จภารกิจนะครับสัมภาษณ์พิธีกรประจำวันนะครับ
หายใจสะดวกแล้วครับ หายใจสะดวก
เอาว่า
พอแล้ว
หายใจสะดวกแล้ว
หายใจสะดวกแล้ว ไปไม่เป็นเลยไม่รู้ไปยังไง
แล้วเมื่อกี้พี่จะพูดว่าอะไรนะ
ก็ขอให้กิจการลูกเสือไง
เมื่อกี้มีตอนนึงที่พี่นุ้ยจะพูดนะพูดว่าอะไรเนี่ย
ขอให้กิจการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโรงเรียนวัดอุดมรังสีจงเจริญ
เอาละครับหลังจากที่เราปิดกองเสร็จนะครับโดยท่านรองวิษณุเนี่ยเราจะมาถามพี่ชายผมเองพี่แผนนะครับโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวติดเครื่องหมายก่อน ว่า4 วันกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ราบรื่นแค่ไหนแล้วอยากจะขอบคุณใครมีอะไรติดขัดบ้างไหมที่พี่เขาอยากจะบอกนะครับพี่แผนของเราแล้วบอกว่ากิจกรรมเนี่ยยุ่งมากเข้าใจพี่ก็เลยหลายๆวันที่ผ่านมาเอาพี่เป็นไงบ้าง
ก็ ผ่านไม่ได้ด้วยดีครับ
ครับผม
อาจจะ มีอุปสรรคบ้างนะครับมีการติดขัดบ้างนะครับเราก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปจน สามารถที่จะ ผ่านบรรลุเป้าหมาย นะครับจนถึงวันนี้ก็ต้อง
ขอขอบคุณใครบ้างพี่
ขอขอบคุณ ผู้มีส่วนร่วมทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะครู คณะวิทยากรร่วม นะครับแล้วก็ คณะวิทยากรแกนนำที่มาร่วมด้วยช่วยกันและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
คนปิดกองเมื่อกี้
ขอขอบคุณรองแจ็คด้วยนะครับ ฉายา
จะมีหลายชื่อครับ